สวัสดีค่ะ อ้อมหรรษา Channel วันนี้จะมาทดสอบเจ้า Samsung Galaxy A51 นะคะทดสอบวิดีโอความคมชัดและการสั่นสะเทือนนะคะทดสอบบนถนนโดยการขับรถยนต์ก็จะมีหิน มีทางไม่เรียบนะคะ มาทดสอบกันดูว่าจะสั่นสะเทือน ป้องกันการสั่นสะเทือนได้ดีแค่ไหน ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ จะไปเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็เลยถือโอกาสทดสอบโทรศัพท์ไปด้วยเลยความเร็วที่ใช้ก็ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ไม่ได้ขับเร็วมาก ภาพคมชัดสมคำล่ำลือ แต่ต้องมาดูย้อนหลังว่าระบบสั่นสะเทือนจะใช้ได้ดีแค่ไหนนะคะภาพสวยสดเลยทีเดียว ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ ผลภาพวิดีโอเป็นยังไง ก็เพื่อเป็นแนวทางเผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจจะซื้อโทรศัพท์ เพื่อจะมาทำ YouTube ทำวิดีโอต่างๆนะคะ ว่าภาพคมชัดหรือว่าป้องกันการสั่นสะเทือนได้ดี แค่ไหน ก็หาซื้อได้ตามช็อปหรือว่าร้านออนไลน์ได้เลยนะคะ ราคาถ้าว่าตั้งต้นก็จะอยู่ 10,460 บาท แต่ที่อ้อมซื้อมาก็อยู่ราคาประมาณ 9,000 บาทนะคะ ก็มีทั้งซื้อติดโปรหรือว่าซื้อโดยไม่ติดโปรนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ